เรื่อง สี่ กิโลเมตรของ Digital Wallet เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราตระหนักดีครับ ว่าในชนบท อาจจะมีร้านค้า ไม่เพียงพอ เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดและดำเนินงานให้เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งตามคำแนะนำ ของท่านสมาชิก เรื่องระยะเวลาในการใช้ หก เดือน เรื่องนี้จำเป็นครับ เราต้องการให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงระยะสั้น เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการใช้เงินจำนวนนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมาก เศรษฐกิจภูมิภาคต้องการการกระตุ้น ถ้าเกิดคนที่มี ถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดใดก็ควรกลับไปใช้ที่นั่น มีเวลาหกเดือนครับ กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องทำให้สารบัญครอบครัวแข็งแกร่งขึ้นก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องสี่ตารางกิโลเมตรตามบัตรประชาชนก็ขอคงไว้ยกเว้นแต่ว่าบางจังหวัดหรือบางเขตอาจจะต้องมีการขยาย อย่างที่ผมเรียนไปในเบื้องต้นว่าอาจจะขอดูอีกทีหนึ่ง